นี่พวกแกคุยอะไรกัน ก็เปล่านะ แค่รำคาญ เสียงนาฬิกาปลุกของหมอกนะ เดี๋ยวนะอี นี่ใบไผ่ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปนอนกับมัน
เอาขอนอนไม่ได้หรอ แค่นอนกับหมอกจะเป็นไรไป
เป็นสิเดี๋ยวก็เสน่ห์ติด พอพอพรุ่งนี้จะไปไหนกันดี
ไม่อะเราไม่อยากไปไหน เราอยากอยู่บ้านนี้แต่เข้ากลุ่มกันเถอะ
เค
เพื่อนเพื่อนเราขอให้น้องไม่แท้เข้ากลุ่มนะ
At soayv.2017, of, at kosks.p.
สวัสดีค่ะพี่
เสียงแอปจังวะ
ไม่ได้แอปนะคะ เสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาเถอะอย่าไปถือสาเลย
พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ หนูยังไม่รู้จักอ๋อ
พี่ชื่อนามิ
พี่ชื่อใบไผ่นะ
พี่ชื่อเปียโนนะ เรียกสั้นก็ได้ว่าโน
ทำไมเสียงเปียโนเปลี่ยนไป
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนนะ หูฝาดหรือเปล่าใบไผ่
เราชื่อหมอกนะ
หนูชื่อยูเคนะคะ
โอเคยูเค
ยูเคอายุเท่าไหร่จ๊ะ
หนูอายุแค่11 ปีค่ะพี่พี
เด็กจัง
ก็บอกว่าอย่าไปถือสาอะไรกับน้องเลยน้องเขายังเด็ก
เสือกคะเนาะกูถามยูเคไม่ได้ถามมึง
แล้วใครพูดกับมึง
หมาจรมั้งถามได้
ถ้ากูเป็นหมามึงก็เป็นตัวเฮียละกันนะ
เอาอีหมาจร
เอ้าไอตัวเฮียออ
หยุดพี่อย่าด่ากันเลย เพื่อนก็คือเพื่อนควรให้เกียรติกัน
ยุ่งไรไอยูเค
เสือกค่ะ
หน้าไม่อาย พูดไม่เพราะกับพี่
แล้วจะทำไมกับกู อยากมีเรื่องหรือไงเอาสักหมัดปะ
ทำไมเสียงน้องเปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นละยูเค
ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว จะไม่ได้หรือไงใบไผ่ ที่จริงพี่ชื่อใบหม่อน อายุ 20 ปีนี่จำพี่ไม่ได้หรอใบไผ่
ฮะพี่ใบหมอนไหนพี่บอกว่าเล่น Roblox ไม่เป็นไง
พี่ปั่นจ้าน้องเลิฟ แล้วไอ้น้องคนนั้นผมขาว กวนจังแหมแค่ฟอร์มเป็นเด็กทำเป็นร้อนตัว
กูเหรอ
น่าเห็นปะหน้าไม่อาย เหมือนกันพูดไม่เพราะกับพี่ไม่ให้เกียรติกันเลย ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซะและเด็กสมัยนี้
แล้วเด็กสมัยนี้มันเกี่ยวอะไร กับพี่ใบหม่อนเหรอ
โอ้ยเด็กสมัยนี้ไม่รู้เรื่องจริงๆ โตมาขนาดนี้ตายังไม่สว่างอีก
เอาอีแก่
เอาอีขนหมอยขาวร่วง
ปากดีจับ
ปากหมาจังอีขนหมอยขาวร่วง
รัวกะชื่อหมายของนามิวะจริงฮ่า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 
เดี๋ยวตั้งฉายาให้แต่ละคน ดีกว่าจะได้เรียกสะดวก งั้นเอาน้องเลิฟของพี่ ก่อนดีกว่า ผมขาวนึกว่าผมหงอก ดีนะไม่มีใครเรียกน้องเลิฟว่าป้าหงอก งั้นฉายาว่ากระดูกแห้ง ต่อไปอีขนหมอยขาวร่วง พี่จะตั้งฉายาใหม่ให้เผื่อไม่เข้าท่า งั้นพี่จะตั้งฉายาว่าปลาหมอคางดำขาว
กูจะบ้าแต่ละคำของพี่ของเธอใบไผ่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้องเลิฟ ฉันอยาก
พอๆกันได้แล้วฉันเบื่อ
งั้นทำไรดี
ทีนี้ละฉันแย่งเพื่อนยาย หมอกไม่ได้เพราะมีใบหม่อนอยู่ทำไงดีแผนนี้ล้มเหลว
คิดไรอยู่จะปลาหมอคางดำขาว
ยุ่งไรไอปลาดิบชนเขื่อน
เอาอีนี่แข่งตั้งชื่อกับกูหรอ
ทำไมกูจะไม่กล้าตั้งชื่อให้คนอย่างมึง
เอาไอ้นี่วอนและ วอนไรรู้ปะ
ไม่รู้ว่าบอกที
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กูหลอกควายได้หนึ่งตัว
ได้ไง
หลอกให้มึงเชื่อไงไอ้โง่ฮ่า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 
เอาไอ้ปลาดิบชนเขื่อน
แล้วไงไอ้ปลาหมอคางดำขาว
มึงวอนแล้วนะ
มึงก็วอนเหมือนกันจ้า
กูวอนไรไหนพูดดิ
เห็นปะหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ยังโง่อยู่ดี
กูโง่ตรงไหน
โง่ตรงฟันมั้งแต่ละคำถาม กูอยากจะเป็นบ้าขึ้นมา อ้าวสาวสาว2 ถึง 3 คนทำไม ไม่คุยกันเลยเป็นเบ้กันหรือไง
เดยวเปิดเพลงให้ฟังนะคะ จะได้ไม่พูดบ่อย หนูรำคาญ
เคเคอยากฟังพอดีเอาเพลงหมอลำมาเลยก็ได้
ได้จ้าพี่สาวสุดสวย อุ้ยพี่ใบหมอนลำโพงพังอะ
เอาลำโพงวัดมาเลยเช่าเอา
พี่ใบหมอนอยากฟังขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มั้งนะอยากฟังเฉยๆ
ตอนนึกว่าอดฟังมาจากไหน
ตอนนี้แม่ไปสวีเดนหรือยังใบไผ่ พอดีพี่จะไปเยี่ยมเอง
ไปแล้วแม่บอกว่าพี่มาเมื่อไหร่ โทรมาบอกด้วย แม่คิดถึงแล้วพี่มาตอนไหน
พี่ไปตอนนี้แหละ
แล้วเอารถอะไรมา
เอารถอีแตนมามั้งถามได้น้องกู เดี๋ยวเอาคีรีคอปเตอร์ไปหาละกัน
เวอร์เกินพี่กู จะเอารถอะไรมาก็เอามา ไม่แคร์หรอก
เรื่องที่พี่จะไปพี่แค่ปั่นจ้าร้า
อะไรของพี่เนี่ยสนุก มาไหม
ไม่อะพี่เบื่อบ้านนั้นละมาอยู่บ้านนี้ กับพี่เปล่าพี่ไม่มีเพื่อนเลยเหงาจัด
เล่นออบบี้กันใบหม่อนกับหมอกไม่ต้องเล่น มันเล่นได้แค่3คนรอตาหน้าเอา
เลิกตะแหละเถอะปลาหมอคางดำขาว กูก็แค่มากวนกูก็ไม่อยากเล่นหรอกแต่ ถ้าหมอกไม่ได้เล่นกูเล่นงานมึงแน่ปลาหมอคางดำขาว กูไปและน้องเลิฟทั้งหลาย ยกเว้นมึงไอปลาหมอชนเขื่อน
อ้าวอีนี่ ในใจแผนเดิมฉันต้องแย่งมาให้ได้ ไม่งั้นจะล้มเหลวตอนนี้แหละกำลังดีต้องแย่งมาหาให้ได้โดยเร็ว เยปอไปเล่นออบบี้กันทุกคนยกเว้นเทยายหมอก
ทำไมเราจะต้องไม่ได้เล่นกับพวกเคิร์ดลอดล่ะ
โอ้ยนามีไม่ให้เล่นก็คือไม่ให้เล่นดิ จะมาเถียงกันให้เยอะแยะทำไมน่าเบื่อจะตาย
จริงนะมิไม่ให้เล่นก็คือไม่ให้เล่น จะมาเถียงอยู่ได้ มันทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆ นี่เธอไม่เชื่อเราจริงๆหอนอาจารย์
ใครจะไปเชื่อคนอย่างกระยายหมอกก็คนอย่างเธอก็มีแต่ความทุกข์ไม่เหมือนนามิดูสินามิมีเสน่ห์มีเงิน แล้วก็รักเพื่อนเธอละหมอกมีอะไรบ้าง ให้เราประทับใจในตัวแก
จริงเราว่าเปียโนพูดถูก เธอละมีอะไรให้เราประทับใจบ้าง
พอๆกันเถอะสาวๆ เราไปเล่นออบบี้กันอย่าไปเถียงกับคนไม่มีสมองเลย
แรงไปไหมอนามี ฉันไม่มีสมองก็จริง แต่ทำไมต้องดูถูกด้วยอะ
ไปเถอะไม่ต้องไปเถียงมัน ให้มันขาดความรักจากเพื่อน ไปเลยเพราะเราเห็นหมอกไม่มีค่าฮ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 ่า
ใช่สิ เรามันไม่มีค่า เถียงไปว่าไปด่าไปก็ไม่มีไร มันก็ไร้ประโยชน์ไปเปล่าๆ
สุ่มวันตาย
สุ่มอะไรเนี่ยน่ากลัวจัง ไหนๆเราก็ไม่มีค่าเราจะอยู่ไปทำไม สุ่มดีกว่า 5-7 ชั่วโมงเองเหรอ ทำไมมันน้อยจัง ไปถามเพื่อนเพื่อนดีกว่า
พวกเธอฮือเอาฉันมีแค่อาทิตย์เดียวเองอะไม่เป็นไรนะนามิพวกเรามีตั้ง100 ปี
เราเอาด้วย
ขอบคุณพวกเธอมากมากนะ ที่ยังเห็นเราเป็นเพื่อน ไม่เหมือนหมอกหมอกคงมีเยอะ กว่าพวกเราตั้ง10 เท่าแต่ไม่โอน ปีให้กับเราเลยคงงอกระมั่ง
เราไม่ได้งกนะ
นี่ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ก็ไม่ต้องร้อนตัวเนอะสาว
จริงเวอร์เปียโนพูดถูกนี่หมอกถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ต้องมาเถียง ฉันมีแค่7 ชั่วโมงเองนะ พวกเธอไม่สงสารฉันบ้างเหรอ ฉันจะสงสารทำไม แกโกหกหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงโกหกหรือเปล่าก็ไม่รู้ คงอิจฉาฉันสิถ้าถึงโกหกว่าตัวเองได้7 ชั่วโมง
เราไม่ได้อิจฉา เราแค่บอกให้รู้ให้ทราบ
แล้วใครถาม ถ้าฉันถามฉันก็ฟัง แต่ถ้าฉันไม่ได้ถามฉันไม่ฟัง
นั้นก็เรื่องของเทอนามิ มันไม่ใช่เรื่องของเรา
มันไม่ใช่เรื่องของเธอก็จริง แต่ถ้าฉันไม่ได้พูดตรงกับที่เธอเป็นก็ไม่ต้องร้อนตัว
แล้วทำไมกูต้องร้อนตัวกับคนอย่างมึง
อ้าวว่าอีหมอกมึงกล่าวเรื่อง กูว่ามึงเหรออีนี่อยากโดนตบใช่ปะ
ทำไมกูจะไม่กล้าเรียกมึงว่ามึง ขนาดมึงยังเรียกกูว่ายายอีนู่นนี่นั่น กูยังไม่ว่าอะไรเลย
นั่นก็สิทธิ์ของกูกูจะเรียกยังไงก็ได้
ถ้ามึงมีสิทธิ์กูก็มีสิทธิ์เหมือนกับมึง
อย่ามาตลกให้มันมากนะหมอก ฉันมีสิทธิ์แค่คนเดียวเท่านั้นทุกคน ต้องเรียกฉันว่าคุณนามิเท่านั้นฮ่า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 
ตลกเหรอ
เออมหาวิทยาลัย ตลกมากเลยอะฮ่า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 
คอยดูเธอ ฉันจะลอยให้พวกแกดู ฮ่าฮ่าละละร้อย
วันไหนเราสาวขออยากรู้จริงๆ อยากเห็นเอาว่าลอยแบบไหน อุ้ยโยอยากเห็นจังเลย อดใจไม่ไหวทำตอนนี้เลยได้ปะ
พวกเธอขอมาเราก็ให้นะ เพราะเรามันไม่มีค่า พวกเธอเห็นเราเป็นแค่คนรู้จัก ไม่ได้เห็นเราเป็นเพื่อนเหมือนนามิ ฉันก็ขอขอบคุณที่คอย support เราขอบคุณจริงๆ หลังจากนี้เธอจะไม่เห็นเราอีกต่อไป เธอด่าใครไม่ได้อีกแล้วดูถูกไม่ได้อีกแล้ว ฉันคิดว่าถ้าฉันไปคงสูญเปล่า เราอาจจะต้องไปลอยแล้วล่ะไม้เพื่อนเพื่อน หมอพวกเราขอโทษ
หมอกพวกเราขอโทษ
มันสายไปแล้วพวกเธอ เราได้ไปสวรรค์แล้ว
อย่าไปนะ
อย่าไปนะ พวกเรารักเธอมากนะหมอก
ใช่เรารักเธอมากนะ นี่พวกแกสติยังมีอยู่ไหมฮะ หมอกมันโกหกมันตอแหลทุกคนอย่าไปเชื่อ
ฉันว่าฉันควรถามเธอนะว่ามีสติไหม เธอตาบอดหรอขนาดหมอกำลังจะฆ่าตัวตาย เธอยังตาไม่สว่างอีกไอเด็กตาดำ ไอลูกไม่ได้ฝึกอบรม
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอฮะไอ้พวก
แล้วไง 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 จบแบบละครไทย